ต้อนรับคณะผู้บริหารจากอาชีวศึกษาภาคใต้ และผู้เข้าร่วมประชุมทางวิชาการ องค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร กล่าวต้อนรับคณะผู้บริหาร คณะครูนักเรียนนักศึกษา ชาวอาชีวศึกษา สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ โดยมีนายอำนวยนวลจันทร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคชุมพรกล่าวรายงานอาชีวศึกษาจังหวัดชุมพรได้รับมอบหมายจากอาชีวศึกษาภาคใต้ให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมอาชีวศึกษา โดยจัดประชุมทางวิชาการองค์การวิชาชีพการแข่งขันทักษะทางวิชาชีพ การประกวดและการแข่งขันทักษะวิชาชีพพื้นฐาน ระดับภาค ภาคใต้ครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม ณ โรงแรมและสถานศึกษาในจังหวัดชุมพร มีคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูที่ปรึกษา องค์การวิชาชีพ และสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบ คน ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้มอบเงินสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้จำนวน หนึ่ง ล้านบาท
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.